สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Germany Variety ค่ะ ปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ ที่ประเทศไทยก็เป็นเทศกาลลอยกระทง ส่วนในยุโรปของเรานั้นนะคะก็เป็น หนาวเหน็บนะคะ หิมะตกหิมะปีนี้มาเร็วค่ะ ปลายเดือนพฤศจิกาก็มาแบบหนาวเหน็บเลย แบบว่าอากาศติดลบนะคะเพื่อนๆ ลบเก้าองศาแล้วก็ถนนก็ลื่นมาก หิมะตกต้นไม้สวยงามค่ะ อันนี้หน่อยถ่ายที่ระเบียงของหน่อยนะคะเพื่อนๆ ที่ระเบียงบ้านระเบียงอพาร์ตเมนต์นะคะ ถ่ายออกไปก็ต้นไม้ที่เคยเป็นสีเขียวนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นสีขาวเต็มไปด้วยหิมะ สนามหญ้าตรงนี้ที่เคยเป็นสีเขียวก็หิมะตกลงมาปกคลุมหมดเลยค่ะ นี่ให้เห็นหิมะกำลังตกนะคะ แล้วแดดก็จะไม่ค่อยออกเลยนะคะเพื่อนๆ แต่การอยู่ในบ้านนั้นเราก็เปิดฮีตเตอร์นะคะ เปิดให้บ้านร้อนบ้านอบอุ่นนั่นเองค่ะ เหมือนที่เมืองไทยถ้าเกิดว่าอากาศร้อนมากเราก็เปิด air condition ให้เย็นใช่ไหมคะ ที่นี่ก็จะเปิดฮีตเตอร์ให้ ให้ความอบอุ่นกับบ้านค่ะ ให้ความอบอุ่นกับตัวเราเองค่ะ แล้วก็จะใช้น้ำร้อนนะคะ เปิดก๊อกมาที่น้ำร้อนตลอดเลยค่ะวันที่หน่อยไปถ่ายวันนี้นะคะ เลิกงานเป็นวันหยุดก็ไปกับลูกสาวนะคะอ่าเป็นวันหยุดของลูกสาว แต่ว่าหน่อยไปทำงานมานะคะ เลิกงานก็เลยพาลูกสาวมาถ่ายคลิปนะคะ มาถ่ายวิดีโอช่วงที่หิมะตก มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านเรานะคะ ถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นป่านะคะ ใน เราจะเรียกว่า Black Forest นะคะ เพื่อนๆป่าดำนั่นเองค่ะ เราอยู่ในเขต Germany ตอนใต้นะคะ ก็จะอยู่ใน เขตป่าดำตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นป่าสนนะคะ ต้นสนต้นนี้ก็จะ ป่าสนนี่จะทนต่อความเย็นมากเลยนะคะ แต่ต้นไม้ที่เห็นนี่ไม่ใช่ต้นสนนะคะ นู่นไปทางมุมนู้นนะคะ เพื่อนๆ รอบๆหมู่บ้านเลย เห็นหิมะตกจากทุ่งหญ้าสีเขียวตอนนี้กลายเป็นสีขาวหมดแล้วค่ะ เพื่อนๆมาดูบรรยากาศอีกวันหนึ่งนะคะ แดดออกท้องฟ้าเป็นสีคราม แต่ต้นไม้ยังมีหิมะตกเลยค่ะ ก็จะได้ภาพที่สวยมากๆเลยนะคะ ถ้ามีหิมะตกแล้วก็หิมะเต็มต้นไม้เนี่ย แล้วแดดออกเราก็จะได้ภาพที่สวยงามอย่างนี้ค่ะ ท้องฟ้าคือเคลียร์มากเลย ไม่มีเมฆอย่างที่บอกเลยนะคะเพื่อนๆ แต่อากาศนี่หนาวเหน็บเลยนะคะ แดดออกถ่ายรูปสวยงามค่ะ เด็กๆ เด็กเล็กๆ พ่อแม่ก็จะพาไปเล่นหิมะกันนะคะ แต่ว่าลูกสาวเราโตแล้วก็ไม่ได้เล่นหิมะเหมือนสมัยตอนอยู่อนุบาลแล้วนะคะ แค่มาเดินเล่นถ่ายรูปกันเฉยๆค่ะ และตรงนี้ก็เป็นถนนนะคะ ออกจากหมู่บ้านเราไปอีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นทางไปโรงเรียนของลูกเราค่ะเพื่อนๆ นี่หิมะปกคลุมต้นไม้ ต้นไม้ที่ล้มนะคะ ตอนที่ลมพัดมาแรงๆ ตอนช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็มีหิมะปกคลุมต้นไม้นี้ที่ล้มนี้นะคะ ถนนก็ยังเป็นสีขาวๆนะคะ เทศกาล เทศบาลเขาก็มาเกรดถนนไม่ทันนะคะ เพื่อนๆหิมะตกอย่างนี้ขับรถนี่ลื่นมากเลยนะคะเอ่อหิมะเต็มล้อเต็มบังโคลนนี่เพื่อนๆคือแบบระยะเบรกนี่ยาวมากเลยนะคะ ต้องเบรกแต่เนิ่นๆแล้วก็ทำให้รถเหวี่ยงรถลื่นได้ เพราะฉะนั้นเทศบาลเขาก็จะมาเกรดถนนนะคะ เอาหิมะออกแล้วก็โรยเกลือโรยหินนะคะ อันนี้เป็นร่องน้ำค่ะเพื่อนๆเป็นทางน้ำไหลนะคะ ก็หิมะก็จะเป็นแล้วก็พระอาทิตย์อัสดงค่ะ พระอาทิตย์ตกดิน อันนี้ก็เป็นป่าดำนะคะ เพื่อนๆจะเห็นต้นสนนะคะ ต้นสนพวกนี้ก็จะเต็มไปด้วยหิมะนะคะ แล้วต้นสนก็เป็นต้นที่ไม่ตายนะคะ เป็นเป็นต้นไม้ที่ทนกับความเย็นมากเลยเลยค่ะ ยังเขียวตลอดทั้งฤดูนะคะ เพื่อนๆ เพียงแต่ว่าที่เห็นนี้ก็คือหิมะปกคลุมแต่ใบนี่ยังเขียวอยู่นะคะ เป็นต้นไม้ที่ทนต่อความเย็นมาก เจอผู้ชายคนหนึ่งก็ยืนถ่ายคลิปกับเราเหมือนกันค่ะ ทางไปโรงเรียนลูกนะคะ นอกออกเอ่อออกนอกตัวหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้น่ะจะเป็นทุ่งหญ้าเขียวสวยตลอดเลยนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้หน้าหนาวก็สวยไปอีกแบบนะคะ บรรยากาศแตกต่างกันกับที่เมืองไทยค่ะเพื่อนๆ เมืองไทยก็ร้อนเนาะ พระอาทิตย์ส่องแสงตลอด แต่ที่นี่ก็พระอาทิตย์อัสดงค่ะ นี่เอลซ่าค่ะ เจ้าหญิงเอลซ่าค่ะเพื่อนๆ นี่หิมะเกาะวุ้ยสวยค่ะ ตอนมาอยู่เยอรมันใหม่ๆ เจอหิมะเอ่อเจอหิมะนี่ตื่นเต้นมากเลยนะคะอ่าแต่ตอนนี้ก็ชินแล้วกับความเย็นค่ะเพื่อนๆ นี่สาวน้อย โอ้ดูแดดออกได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งดูแดดออกค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ แดดออกได้ภาพสวยมากเลยค่ะ ชอบชอบ อู้ หนาวแต่แดดออกนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่เมืองนอกนะคะ เพื่อนๆผิวหน่อยก็ไม่ขาวนะ ผิวสีไหนก็สีนั้นค่ะ เป็นผิวสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้ม สีน้ำผึ้งเข้มนะคะ ถึงจะอยู่เมืองนอกไม่มีแสงแดดแต่ก็ไม่ขาวนะคะ ถึงไม่มีแสงแดดแต่ก็มีรังสีอุลตราไวโอเลตนะคะ เพื่อนๆ โอ้ทางไปในป่านะคะ เพื่อนๆเขาก็เกรดนิดนึง และนี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดคริสต์มาสในหมู่บ้านเราค่ะ มีการขายสินค้าต่างๆเกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ ขายของกินค่ะ ไส้กรอกกินกับขนมปังนะคะ ไส้กรอกย่างกันสดๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักกาดดองมาผัดกับเส้นนะคะ เขาเรียกว่าชุบนูดเดิลนะคะ หน่อยก็กินเหมือนกันอร่อยดีค่ะ แล้วก็มีร้านค้าต่างๆ ก็มีกลูไวน์นะคะ กลูไวน์ก็เป็นไวน์ร้อนนะคะ ที่เราเอามาดื่มกันในช่วงหน้าหนาวค่ะ เพื่อนๆเขาจะเอาไปต้มให้ร้อนแล้วก็ดื่มอุ่นๆค่ะ แต่เป็นไวน์ที่มีแอลกอฮอล์ดื่มแล้วก็เมาเหมือนกันนะคะ สินค้านะคะ ถุงเท้าผ้าพันคอเสื้อกันหนาวนะคะ อันนี้เกี่ยวกับกลิ่นหอมนะคะ น้ำ หัวหัวเชื้อหัวน้ำหอมนะคะ ที่ใส่ให้กลิ่นหอมนะคะ น้ำมันหอมระเหยอะไรพวกนี้ และนี่ก็เป็นไวน์ร้อนนะคะ เพื่อนๆที่หน่อยดื่มในวันนี้นะคะ ไวน์ร้อนทำจากองุ่นแดงค่ะ และแล้วก็มีขนมชูโรสนะคะ ของขึ้นชื่อของประเทศสเปนค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ทำการอำเภอในหมู่บ้านหน่อยนะคะ เพื่อนๆเขาเรียกว่า Rathaus นะคะ บรรยากาศยามค่ำคืนมี music มีแสดงดนตรีนะคะ เพื่อนๆ มีต้นคริสต์มาสตั้งตระหง่านอยู่หนึ่งต้นนะคะ อะไรนะ งานเทศกาลคริสต์มาสนี่มีแค่สองวันเองนะคะ เสาร์กับอาทิตย์แล้วก็พอแค่นั้นค่ะ เพราะว่าเขาไม่อยากปิดถนนหลายวันนะคะ อันนี้ก็ corn dog นะคะ เป็นฮอทดอกที่ชุบแป้งทอดนะคะ เพื่อนๆ ลูกเราอยากกินนะคะ สี่ยูโรห้าสิบ บรรยากาศสวยค่ะ และนี่ก็เป็นดอกคริสต์มาสหน่อยซื้อมาประดับห้องหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ดอกคริสต์มาสในกระถาง แล้วก็มีแอดเวนต์นะคะ เทียนสี่เล่มที่เขาจุดกันทุกวันอาทิตย์ จนให้ครบสี่อาทิตย์นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ถึงวันคริสต์มาสพอดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ